ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็กลับมาพบกันในคลิปที่สามนะคะ เกี่ยวกับเทคนิคการนำเสนองานในรูปแบบ สาม นาทีนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะพูดถึงการเตรียมตัวสำหรับการนำเสนอในส่วนของสไลด์นะคะ ซึ่งสไลด์ในการนำเสนองาน สาม นาทีเนี่ย ก็จะประกอบด้วย หนึ่ง สไลด์เท่านั้นนะคะ ไม่มีวิดีโอ ไม่มีเสียงนะคะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่าวิธีการเตรียมหรือรูปแบบของสไลด์ที่ใช้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับการเตรียมสไลด์เนี่ยสิ่งสำคัญที่อาจารย์อยากจะให้เราระลึกถึงไว้ตลอดเลยนะคะ ก็คือว่า สไลด์เนี่ยควรจะมีภาพเนื้อหาที่เหมาะสมนะคะ มีความชัดเจนรัดกุมไม่เยอะมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือว่าควรจะต้องสื่อถึงสิ่งที่เราจะพูดนะคะไม่ใช่ว่านอกประเด็นไป ทีนี้ ก่อนที่จะไปสู่การเตรียมตัวนะคะ อาจารย์อยากจะให้เราเนี่ยลอง พิจารณาดูสิคะ หรือว่าช่วยกันวิเคราะห์หน่อยว่าสไลด์ตัวอย่างที่อาจารย์เอามาให้ดูเนี่ย มันมีจุดเด่นหรือจุดด้อยตรงไหนบ้างนะคะ โอเคค่ะ สำหรับจุดเด่นนะคะของสไลด์ตัวนี้ก็คือว่า มีภาพนะคะ มีภาพ แล้วก็มีตัวอักษรที่ใหญ่อาจจะเห็นชัดนะคะ แล้วก็สีของพื้นหลังกับสีของตัวอักษรตัดกันนะคะ ในส่วนของเนื้อหาตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร แต่ว่านี่เราดูในเรื่องของสไลด์ สำหรับจุดด้อยนะคะของสไลด์นี้เนี่ย สำหรับส่วนตัวอาจารย์เองอาจารย์จะคิดว่า ตัวอักษรค่อนข้างเยอะนะคะ เนื้อหาที่ใส่เข้าไปเนี่ยเยอะ บางครั้งเนี่ยถ้า ตัวอักษรหรือเนื้อหาในสไลด์เยอะเกินไปเนี่ยจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยค่ะสูญเสีย ความ ตั้งใจหรือว่าสูญเสียการรับฟังสิ่งที่เราจะพูดได้ เพราะว่ามัวแต่ไปอ่านสไลด์นะคะ ก็ก็อาจจะทำให้การฟังของเราเนี่ยก็จะลดน้อยลง อีกอันนึงก็คือการเลือกฟอนต์นะคะ การเลือกรูปแบบของตัวอักษร จะเห็นว่าเป็นเงาสะท้อน ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้อ่านยากขึ้นนะคะ ต่อมาเลยก็คืออย่างเช่นรูปภาพ รูปภาพอันนี้ค่ะ ในส่วนของพอยต์ใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะเห็นชัด แต่เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันจะมีตัวอักษรเล็กๆเล็กๆ ซึ่งมันเล็กมากไปจนไม่สามารถที่จะอ่านเห็นได้ ถ้าเรามองจากไกลๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันไม่สำคัญเนี่ยสามารถตัดออกหรือไม่จำเป็นจะต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ รูปภาพอันนี้ ตอนที่พูดเนี่ยอาจจะมีการเชื่อมโยงถึงตรงนี้ได้แต่ว่าถ้าเป็นให้ดีก็คืออาจจะต้องวางรูปเชื่อมโยงใช้ลูกศรหรือว่าใช้สัญลักษณ์เชื่อมโยงว่ามันมีความเชื่อมโยงกันยังไงนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ทีนี้วิธีการเตรียมสไลด์ในหนึ่งสไลด์เนี่ยค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเทคนิคการวางรูปหรือวางตัวอักษรเนี่ยเราจะนิยมให้เป็นไปตามสายตาเวลาเราอ่านหนังสือนะคะเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยเราจะอ่านจากซ้ายไปขวานะคะแล้วก็ลงมาด้านล่าง ด้านซ้ายแล้วก็ไปด้านขวานะคะ ทีนี้เวลาการเตรียมสไลด์ก็เช่นกันค่ะส่วนใหญ่ก็จะนิยมให้ จุดเริ่มต้นของข้อความหรือรูปเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะแล้วก็ไปด้านด้านขวาแล้วก็ลงมาแล้วก็ด้าน ด้านขวาอีกทีนึงหรือบางครั้งก็จะให้จุดเริ่มต้นหรือจุดจุดที่เราเป็นปัญหาหรือเป็น บทนำอะไรบางอย่างเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายนะคะซ้ายมือหนึ่งกับสองนะคะแล้วก็สิ่งที่เราจะทำหรือบทเปรียบเทียบหรืออะไรก็แล้วแต่อีกอันอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอยู่ด้านขวานะคะด้านนี้ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะของที่อาจารย์ใช้ตอนนำเสนองาน วิทยานิพนธ์สามนาทีนะคะ ตอนนี้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของที่อาจารย์พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะมีการใช้ สารกระจายคราบน้ำมันที่มีความเป็นพิษ นะคะแล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบนิเวศนะคะทีนี้ก็คือมาสู่งานของอาจารย์ที่อาจารย์ จะทำนะคะ แล้วก็มาถึงผลที่หลังจากที่ใช้งาน ที่อาจารย์ทำขึ้นก็จะทำให้ระบบนิเวศดีขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะที่อาจารย์ใช้ตอนนำเสนอ ที่มหาวิทยาลัยควีนแลนด์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนแรกนะคะแล้วก็อันนี้เป็นงานของอาจารย์ที่อาจารย์ใช้ แล้วก็พอใช้ งานวิจัยของอาจารย์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผลที่ตามมาคืออะไรก็คือระบบนิเวศดีขึ้นเห็นไหมคะเปรียบเทียบกันระหว่างปลาสีดำกับปลาสีขาวสาลายสีเขียวกับสาลายสีเทาอันนี้ก็คือทำให้เห็นถึงการเปรียบเทียบที่มากขึ้นนะคะซึ่งสไลด์ที่ที่ที่ทำไปเนี่ยมันก็จะสื่อถึงเนื้อหาที่เราจะพูดถึงด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างค่ะอาจารย์นำมาจากมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะที่ นำเสนอเกี่ยวกับการนำเสนอวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาระดับปริญญา ระดับบัณฑิตศึกษานะคะ อันนี้ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งนะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของแมลงมุมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงอายุก็ใช้ภาพเดียวนะคะแล้วก็มีหัวเรื่องเข้าไป อันนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะใช้เป็นแผนภาพนะคะวงกลม แล้วก็ใส่ตัวอักษรเข้าไปให้เป็นตัวใหญ่ๆอ่านง่ายนะคะถ้าแบบนี้ก็คือว่า มีตัวอักษรที่เยอะก็จริงแต่มีการวางนะคะ ให้มันมี flow แล้วก็แต่ละคำเนี่ยก็จะสั้นๆนะคะ แล้วก็มีรูปที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของใส่ flow chart นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพายแล้วก็มีกราฟขึ้นมาจากอาจจะเป็นผลของงานวิจัยเขานะคะ แล้วก็มีรูปที่สื่อถึงนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้ หลังอาจารย์คิดว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะยังพอนึกออกแล้วแหละว่าเราจะลองสร้างหรือดีไซน์ สไลด์เรายังไงนะคะ ภายในหนึ่งสไลด์เท่านั้นนะคะ ทีนี้อาจารย์มีตัวช่วยค่ะ ตัวช่วยสำหรับเทคนิคการสร้างสไลด์นะคะ อันแรกเลยเนี่ยก็คือเว็บไซต์ที่จะเป็นที่จะสามารถโหลดรูปนะคะได้อย่างฟรี อันแรกเลยก็คือ Freepik นะคะ เด็กๆสามารถ เข้าได้จาก user นี้เลยนะคะ Freepik ก็ไปก็ไปพิมพ์นะคะว่าเราอยากได้รูปในใน รูปแบบไหน อย่างเช่น Coral Reef ปะการังเป็นต้นก็จะมีคนที่เขามีรูปฟรีนะคะ เอามาใส่ไว้ให้ อันต่อมาก็คือ Pinterest นะคะ ก็มีรูปต่างๆ มากมายที่อาจจะเกี่ยวเรื่องกับที่เราต้องการนะคะ เราก็ไปสามารถ ดูนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดได้นะคะ อันต่อมาก็คือ Unsplash นะคะ อันนี้ก็เป็นรูปที่ค่อนข้างจะ สวยนะคะ แล้วก็อัปเดตนิดนึง แล้วก็มีคนที่เขาถ่ายไว้เนี่ย ก็จะมาลงไว้ให้สามารถดาวน์โหลดฟรีได้นะคะ อันนี้ก็ปีนี้ สามารถที่จะเข้าไปดูกันนะคะ ส่วนไอคอนต่างๆอะค่ะ สมมุติว่าเด็กๆอยากจะนำเสนอในรูปแบบใช้ไอคอนแทนนะคะ อาจารย์ก็แนะนำ เว็บไซต์ Flat Icon นะคะ เว็บไซต์นี้ก็จะมีไอคอนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งในสไลด์อาจารย์ที่อาจารย์ใช้ในวันนี้ ส่วนหนึ่งอาจารย์ก็เอามาจากตัวเว็บไซต์นี้เช่นกันนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่าง ของ Flat Icon นะคะ ทีนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการเตรียมสไลด์ในรูปแบบการนำเสนอ สาม นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์หวังว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยก็จะ สามารถนำเทคนิคหรือว่าตัวช่วยต่างๆที่อาจารย์ให้ไปเนี่ยนำไปสร้างเป็นสไลด์ของนักศึกษาได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันคลิปสุดท้ายคลิปที่สี่นะคะ สวัสดีค่ะ